นิทานเรื่องราชสีห์ลาและหมาจิ้งจอก ราชสีห์ลาและหมาจิ้งจอกตกลงร่วมมือกันออกล่าสัตว์ วันหนึ่งทั้งสามล่ากวางมาได้หนึ่งตัว ราชสีห์จึงให้ลาเป็นผู้แบ่งส่วน เจ้าลาเสนอว่าควรแบ่งเนื้อกวางออกเป็นสามเท่าเท่าเท่ากัน และให้ราชสีห์เป็นผู้เลือกก่อน แต่ราชสีห์กลับไม่พอใจ ตะปบเจ้าลาจนขาดใจตาย แล้วก็พูดว่า เจ้าหมาจิ้งจอก ไหนเจ้าลองแบ่งบ้างสิ หมาจิ้งจอกจึงจัดการแบ่งเนื้อกวางออกเป็นสองชิ้น ชิ้นที่หนึ่งใหญ่กว่ายกให้กับราชสีห์ ส่วนชิ้นเล็กเป็นของตนเอง ราชสีห์ก็ยิ้มอย่างพอใจ ฮะ ดีมาก บอกหน่อยสิว่าเจ้ารู้วิธีแบ่งเนื้อได้ยังไง <laughs> หมาจิ้งจอกตอบกลับไปว่า
ข้าก็รู้ได้จากซากของเจ้าลาที่อยู่ตรงหน้านี้ยังไงล่ะ
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าจงรู้จักเอาตัวรอดจากตัวอย่างที่ได้พบเห็นครับ จบแล้วครับ ฝันดีทวีสุขครับ